สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ride and Reel ช่องที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ รถยนต์และยานพาหนะที่น่าสนใจจากทั่วโลก ใครที่รักความเร็วชื่นชอบการออกแบบที่โดดเด่นและอยากติดตามนวัตกรรมใหม่ๆของวงการยานยนต์คุณมาถูกที่แล้วครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งตำนานที่ยังคงอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน และตอนนี้กลับมาในโฉมใหม่ที่หลายคนรอคอย เรากำลังจะพาทุกคนไปพบกับ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มอเตอร์ไซค์ในตำนานที่ใครๆ ก็รู้จักและในโฉมใหม่นี้บอกได้เลยว่าเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ยากจะปฏิเสธ Honda Dream เป็นชื่อที่ฝังอยู่ในความทรงจำของใครหลายคน ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นยุคเก่าหรือครอบครัวทั่วไป มันคือสัญลักษณ์ของความคงทนความประหยัดและความเรียบง่ายที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสมบูรณ์แบบ รุ่นแรกๆของ Dream กลายเป็นรถคู่ใจที่พาคนไทยไปโรงเรียน ไปทำงานหรือแม้แต่ใช้ในการเดินทางต่างจังหวัด เสียงเครื่องยนต์อันเป็นเอกลักษณ์และรูปทรงที่ดูเรียบง่ายแต่ไม่ล้าสมัย ทำให้ Honda Dream กลายเป็นเหมือนเพื่อนแท้ในชีวิตประจำวันของใครหลายคน และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ได้ปรับโฉม Dream หนึ่งร้อยสิบ ให้เข้ากับยุคสมัยใหม่มากขึ้นขณะเดียวกันก็ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมเอาไว้ เพื่อให้ทั้งคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่าได้สัมผัสเสน่ห์ของมันอย่างแท้จริง เริ่มกันที่การออกแบบภายนอกรุ่นใหม่นี้ยังคงคอนเซปต์ความเรียบง่าย ใช้งานสะดวกสบายแต่เพิ่มรายละเอียดที่ดูโมเดิร์นขึ้นมากกว่าเดิม เช่นไฟหน้าเลดทรงใหม่ที่ส่องสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจทุกการเดินทาง ตัวบอดี้มีเส้นสายที่โค้งมนและแข็งแรงมากขึ้น แต่ยังคงความเป็น Dream ที่เราคุ้นตา เครื่องยนต์ของ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี แบบใหม่ที่ถูกพัฒนาให้มีสมรรถนะสูงขึ้นกว่าเดิม แต่ยังคงจุดเด่นเรื่องความประหยัดน้ำมันที่เป็นหัวใจหลักของ Dream เครื่องยนต์นี้ใช้เทคโนโลยีหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ รุ่นล่าสุดที่ทำงานอย่างแม่นยำ ให้กำลังขับที่ไหลลื่นในทุกช่วงความเร็ว การออกตัวนิ่มนวลเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการขับทางไกล นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบเกียร์ให้เข้าเกียร์ได้ง่ายขึ้น ทำให้ผู้ขับรู้สึกสบายใจตลอดการเดินทาง อีกหนึ่งสิ่งที่ Honda ให้ความสำคัญใน Dream หนึ่งร้อยสิบ โฉมใหม่นี้คือความทนทานและการดูแลรักษาง่าย ทุกชิ้นส่วนถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองที่มีการจราจรติดขัด หรือเส้นทางต่างจังหวัดที่ขรุขระ Dream หนึ่งร้อยสิบ ก็สามารถผ่านไปได้อย่างมั่นใจระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและหลังแบบสปริงคู่ ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีไม่ว่าจะบรรทุกของหรือมีผู้โดยสารซ้อนท้ายก็ยังให้ความมั่นคง ดีไซน์ของเบาะนั่งก็ถูกออกแบบใหม่ให้กว้างและนั่งสบายมากขึ้น รองรับทั้งผู้ขี่และผู้โดยสารด้านหลัง ทำให้การเดินทางเป็นเรื่องผ่อนคลาย ไม่อึดอัดยิ่งถ้าใครใช้ Dream เป็นพาหนะสำหรับครอบครัวจะรู้เลยว่ามันตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยม สิ่งที่น่าสนใจมากๆอีกอย่างคือ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยมากขึ้น มีระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกที่ให้การหยุดรถมั่นใจแม้ในสภาพถนนลื่น ส่วนด้านหลังยังคงใช้ดรัมเบรกที่ทนทานและบำรุงรักษาง่าย ทำให้สมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความคงทนออกมาลงตัว นอกจากนี้ยังมีระบบ ซี บี เอส หรือ Combi Brake System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกอัตโนมัติระหว่างล้อหน้าและหลัง ลดโอกาสลื่นไถลเมื่อต้องเบรกกระทันหัน ในเรื่องของความสะดวกสบาย Honda ไม่ได้มองข้ามเลยครับ รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเรือนไมล์ดิจิทัลที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัย แสดงผลชัดเจนทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและไฟเตือนต่างๆ การจัดวางทำให้ผู้ขับมองเห็นได้ง่าย แม้ในขณะขับขี่ ช่วยให้ผู้ใช้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญ Honda Dream หนึ่งหนึ่งศูนย์ สองศูนย์สองหก ยังมีช่องเก็บของใต้เบาะที่กว้างขึ้น เหมาะสำหรับเก็บของใช้จำเป็นเช่นหมวกกันน็อกเครื่องใบถุงมือหรือเอกสารต่างๆ ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันอย่างมาก เมื่อพูดถึง Dream หลายคนอาจนึกถึงความเป็นรถสำหรับครอบครัวหรือการใช้งานทั่วไป แต่ในโฉมใหม่นี้ Honda ตั้งใจทำให้ Dream เป็นรถที่ดูมีสไตล์มากขึ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากได้ความคลาสสิกคู่กับความทันสมัย รุ่นนี้มีสีสันใหม่ๆให้เลือกหลายแบบตั้งแต่โทนคลาสสิกอย่างขาวมุกดำด้านไปจนถึงโทนสดใสอย่างน้ำเงินและแดง ที่สะท้อนบุคลิกแตกต่างกันไปใครอยากได้ความสุภาพเรียบง่ายก็เลือกสีพื้นฐาน ใครอยากให้โดดเด่นก็เลือกสีที่จัดจ้าน ในด้านราคา Honda ยังคงวางตำแหน่ง Dream หนึ่งหนึ่งศูนย์ สองศูนย์สองหก ให้อยู่ในระดับที่เข้าถึงง่าย เพื่อให้ยังคงเป็นรถที่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ แม้ว่าจะมีการอัปเกรดหลายส่วนแต่ราคาก็ไม่ได้ขยับไปไกลจนเกินไป ยังคงยึดหลักการเดิมคือ รถที่คุ้มค่าคงทนและตอบโจทย์การใช้งาน หากมองย้อนกลับไป Dream ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถจักรยานยนต์ แต่มันคือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนไทย และ Honda รู้ดีว่าความผูกพันนี้สำคัญแค่ไหน รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้จึงเป็นการรวมเอาอดีตปัจจุบันและอนาคตไว้ในคันเดียวเป็นรถที่ทั้งพ่อแม่สามารถใช้ทำงานประจำวัน และลูกๆก็สามารถใช้ไปเรียนหรือขับขี่ในเมืองอย่างภูมิใจ อีกสิ่งที่น่าสนใจมากคือ Honda เริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น Dream หนึ่งร้อยสิบ รุ่นใหม่นี้ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษที่เข้มงวดขึ้น ปล่อยไอเสียสะอาดกว่าเดิมและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ทำให้ผู้ขับไม่เพียงแค่ประหยัดเงินค่าน้ำมัน แต่ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ ปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์ธรรมดา แต่เป็นตำนานที่ถูกเล่าต่อในโฉมใหม่ เป็นเพื่อนคู่ใจที่อยู่กับเราทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้ๆในเมืองหรือการขับไกลไปหาครอบครัวต่างจังหวัด Dream ก็พร้อมที่จะไปกับคุณเสมอ และนี่ก็คือรีวิวแบบเจาะลึกของ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ที่ช่อง Ride and Reel ภูมิใจนำเสนอครับ ถ้าคุณชื่นชอบความคลาสสิกที่ถูกผสมผสานกับความทันสมัย ประหยัดน้ำมันทนทานดูแลง่าย และราคาที่เข้าถึงได้ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ รุ่นนี้คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ก่อนจากการไปหากเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride and Reel ของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะพาไปสำรวจรถรุ่นล่าสุดจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์รถยนต์ไฟฟ้าหรือซูเปอร์คาร์สุดหรูเราจะนำทุกคนไปสัมผัสอย่างใกล้ชิดเหมือนนั่งอยู่หลังพวงมาลัยด้วยตัวเอง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามครับ Ride and Reel จะพาคุณไปไกลกว่าเดิมเสมอ